สวัสดีครับวันนี้พบกับผมกับ Guardian Yuri ครับวันนี้ก็ในเกม Mortal Kombat ภาค 5 นะครับวันนี้ก็ตอนแรกเลยนะครับผมโอเคโอ้โหชุดแม่งอย่างเท่อะดูดิ เชี่ย โอ้โหถ่ายพร้อมอัลติไฟอันนี้อะไรเนี่ย ทำไมโดน3 ครั้งอย่าให้เลือดหมดโอเค เอา
Looks like raiders must have got here first.
กูทีสมองมาเนี่ย
Welcome them with open arms.
เคมีบ้างที่สมองก็โอ้ยอีเกิลเหมือนเดิม ไอชิ้นนี้มาถึงเปิดได้วะไอ้เหี้ยไอ้ช็อต พิงกูวะนี่มึงด้วยมึงด้วยโอ้โห มึงหากำบังที่มันมี ไหนวะเอาเชี่ยกูมัวกู สัตว์ไหนวะเชี่ยไม่มีนั่งอะไรตรงนี้ไอ้เชี่ยมันไม่ตายเฉยอีเกิลมาเอ้ยไอ้เชี่ย อีเกิลแม่งของงานไหม ไอ้ช็อตไอ้ช็อต ไอ้เชี่ยอุ้ย ไอ้เชี่ย เอ้ยเอ้ยไอ้เชี่ยแม่งอึดจังวะ ยิงโอ้โหทีเดียว รู้เรื่องไอ้เชี่ย รู้เรื่องมันจากหน่วยไหนไอ้ซับ เชี่ยมันไม่เป็นไร เชี่ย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 แม่งยิงอะไรเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ยกูจะตายอ่ะเดี๋ยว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  ไอ้เชี่ย โย่วุ้ย เฮ้ยเอ้ยมึงเนี่ย เฮ้ยเชี่ยไม่แก ไอ้เชี่ยมันสปืนไม่ค่อยสะใจเว้ย นี่แน่ นี่แน่ไอ้เชี่ยมันไม่ตายเอ้ย โอเคโอ้โหงมกันสองคนเนี่ย ไอ้เชี่ย นี่แน่มึง มาสีแม่มึงอุ้ยมีโหด มีปืนบ้างเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเอ้ย
What's your status?
ที่สมอง
Get to the elevator at the end of the first floor. Positioning myself now to get a clear visual.
มีปืนในบ้างเนี่ยอยากรู้จิมจิม ดูเค200สิ เยี่ยเที่ย ดูกระบอก ดูที่สมองกระบอกเป็นไงวะกระบอกไหนวะกระบอกนี้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหใช้ได้อยู่ ใช้ได้ กระบอกเอ้า อะไรอ่ะ โอ้ยเชี่ยมันติดเก็บเสียงไม่เอา กระบอกเนี้ย เฮ้ย ผมไม่ติดดัดไม่ ติดสมดัดนะ เนี่ยมาใช้ไหนก็กัน เฮ้ย ก่อนนี้เป็นไง เฮ้ย โอ้ยก่อนนี้ก่อนเว้ยมัน มีดัด โอเคไปกดกูกาดีกว่า เฮ้ย
I got this one.
โอ้ยห้องอีชิดนี่เอ้ย อะไรอ่ะ อย่างนี้นี่อ่ะ เอาหูมีคนเก็บอ่ะ ที่หูเป็น sniper อะไรเนี่ย ไอ้เชี่ยไม่มาบัง ไอ้เชี่ยซูมไกลไปไว้กระบอกนี้ ไหนวะ ไอ้เชี่ยเดินติดใครเนี่ย ไอ้เชี่ยมันเดินกูยังไงกูเนี่ย ไอ้เชี่ยไอ้ช็อตกันเอาดีกว่า นี่มึง ยิงไงก็ไม่คิดยิงแต่กูคนเดียวโอ้โหไอ้เชี่ยโอ้โหช็อตกันหยดกระสุนแบบนี้ ไม่เจ๋งว่ะ ไปใช้กัน สแกนดิ เย็ดเชี่ยแม่งพ่อมึงเต็มไหมเนี่ยมึงให้กูมุกเนี่ย โอ้โหไอ้ช็อต ยิงให้เพื่อเกาะแตก กระจายตัวมึงนั่นแหละ ไอ้เหี้ยนี่มาตายไอ้เหี้ย ตายสักที โอ้โหมันยังเยอะเดี๋ยวนะ เอานี่ปะ ไม่ตายก็ตาม เดี๋ยวแป๊บโอ้ย กูจอแดงกูเหี้ยบ้างเนี่ย ไอ้เหี้ย ยังเลือกปืนอยู่เอา อะไรกันเฮ้ย โอ้ยังไม่หมดเฮ้ย นี่มัน ไอ้เหี้ย ห้องอีชิดโอ้ น่าจะทำกูแน่กว่านี้ รถโอเคไอ้เหี้ยไม่มีคนเดียว กูไม่ใช่แบบเนเธอร์แลนด์เว้ย ไหนมึง นี่บอนี่บอไอ้เหี้ย เดี๋ยวมีดแม่งโอ้โห ดูมันทำกับผมครับจอแดงเลย กระสุนไม่แน่ อ๋อไม่เช็ดเดี๋ยวดูกันแบบนี้ เดี๋ยวไม่ติดแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ไม่ดีกว่านิ่งก็แบบนี้ กดนี้ นิ่งไหม เอ้ย โอ้โห ปูนิ่งว่ะเฮีย200เชี่ย ใช้กระบอกนี้ก่อนช็อตกัน ปืนต้องปืนคนเลย โอ้โหเดี๋ยวดูแต่คน โอ้ทุกคน ไม่ติดดอทด้วยนะครับ มันก็ใช้ดีสมองไม่ติดดอท แต่ผมไม่ติดดอทคนเดียววะ เฮ้ยไปทางนี้ไปได้ไหมวะ อ๋อโอ้ยออกไม่ได้บอกทางกูอีก สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยมันกระจกไม่แตก ไอ้เหี้ยไม่โคตรเกโซของว่าแบบเนี้ย เหี้ยมันตก แม่ง ยิงทิ้งแม่งเลย ยังโหดให้ยิงยังไงเฉยๆนะครับ ยิงเพื่อเอา กูเดินติดอะไรเอาเดินติดเอาเดินติดโต๊ะเฮ้ยเดินติด มีปืนอะไรบ้างเนี่ย ช็อตกันแบบนี้ดูดิ โอ้ยกระบอกนี้ไม่เอาอ่ะ แบบนี้กว่าเดี๋ยวกระสุนเยอะ อะไรเนี่ย ไม่ใช่ อะไรเนี่ยยิงแม่งไม่สนใจ อันนี้ก็ยิงแม่งยิงแม่งยิงแม่งไม่แตก กระจกแม่งแกโซหัวไอ้สัตว์ ยิงตรงนี้หมดก็ โอ้ เอ้ย เดี๋ยวมีแบบนี้ด้วย ไม่เก็บได้ไหมเนี่ย เก็บได้ไหมเนี่ย ไอ้แค่แม่งทางชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยเนี่ย ยิงแม่งเลยเนี่ยไม่สนใจอะจะโอ้โหดูไงกระสุนสไน ของฮูบอยิงเพิ่มเป็นหูบ้าโอ้โหเป็นคนยิงฮ่าฮ่าฮ่า เชี่ยเอากูกดผิด ชิมันควักไปใช่ไหม มาดูนะครับตอนการควักปืนของปืนของอันนี้นะครับอุ้ยจุยควักไวมันจะควักไวมาก ดูนี่ผมเอาปืนนี้ง่ายกับปืนนี้ใช่ไหมครับดู ช็อตกันไปแทนครับ มึงต้องทำให้สมบูรณ์ในสัตว์เอ้ย ไปกันต่อเลยเพื่อนเสียเวลานิดนึง เอาไหม กดลิฟต์ไหมเนี่ย กดชั้นไหนดี นี่เอาชั้นหนึ่งอันนี้
And up we go.
เดี๋ยววิดีโอคืออะไรวะ ผมก็อ่านไม่ทันสัตว์ได้
So far, so good.
อยู่สักนิดนึง เอาคืนกันหน่อย อะไรนะ ไอ้เชี่ยอะไรอะ
Damn it!
อะไรอะไอ้เชี่ยโดนยิงไม่โดนไอ้สัตว์เอ้ย ไหนวะ โคตรพอไอ้เชี่ยแม่งตายไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยมันกูยิงไม่แม่นเลยไอ้เชี่ยเอ้ยนึกว่างั้นมึง ไหนวะ ไหนวะมันอยู่ข้างบนเอ้ยไอ้เชี่ย ไม่เยอะไม่เยอะเดี๋ยวใจเย็นครับพวกพี่เอืองเรียบร้อย ลาก่อนนะครับ